เธอบอกผมก็สงสัยทุกคนรวมผมผมสงสัยผมเองด้วยครับว่าผมได้กระดาษเปล่าหรือเปล่า
เอานี้ไม่ชอบมากเลยเพราะว่าเอานี้โดนบ่อยมาก
ทำไม เกินห้าคนหรือเปล่า
ตายแล้ว
รู้ปะเนี่ย
น่าจะเกินนะน่าจะเกิน
เอยโย PROXIE
สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
ครับผมและตอนนี้พวกเราก็อยู่กับ Mint Hangout เอาละครับและวันนี้เนี่ยพวกเรา สาม คนไม่ได้มากันธรรมดาครับ เราจะมาเล่นเกมด้วยครับกับเกมจับโกหก
จับโกครับ
จับโกหกครับ
ไปดูกันเลยครับ
ไปเลย
อ่ะก่อนเล่นคิดว่า skill ใครเนียนสุด
พวกเราโกหกไม่ค่อยเก่งเลยครับ
เออ โก้ไม่ค่อยเห็นนะครับผม
รู้เลยทุกคนจำได้แน่นอน เดี๋ยวเราดู
เดี๋ยวเราดูครับ
แต่เกมเนี้ยเอานี้ไม่ชอบมากเลย
ทำไม
เพราะว่าเอานี้โดนบ่อยมาก
เฮ้ย
คนที่แบบว่าไม่มีอะไรเลย
แต่ผมว่าบางทีมันจะมีคนนึงอ่ะคืออันเนี้ยพี่อาจจะบอกว่าใครจับโกหกเก่งสุดใช่ไหมแต่มันมีคนนึงอ่ะอาการออกง่ายสุด
อ่า
ถ้าแบบ <laughs> มันจะมาพร้อมแบบความว่างเปล่าสมมติเขาได้กระดาษเปล่าดูหน้าเขาจะว่างเปล่าตาม
ว่างเปล่างง
งง
ทำไงดี
ทำยังไงกันดี
ตอนนี้ก็ว่างเปล่า
ตอนนี้ก็ว่างเปล่าแล้วเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าในเกมเป็นยังไงครับ
ไปเลยครับ
อ๋อคนนี้
โอเค อันนี้ไปนะเป็นวง
ครับผม
โอเค อ่ะ เริ่มให้อธิบายคำอธิบายวงนี้ในความรู้สึกเรา เริ่มจากใครก่อน
เจออะไรมา
วงผู้หญิงครับ
อืม เลิศเลิศ
สวยครับ
เท่
แมส
เต้นมีสไตล์
น่ารัก
กว้างทุกคนเลยตอนนี้
เล่นคอน
หมายถึงว่าเล่นคอนเสิร์ตใหญ่
อ่า
ว่ามี sense variety ครับ
อ่ะ ก่อนที่จะไปจับโกหกให้สิทธิ์แต่ละคนอยากถามใครได้
คือบอกผมก็สงสัยทุกคนรวมผมผมสงสัยผมเองด้วยครับว่าผมได้กระดาษเปล่าหรือเปล่า
ถามตรงนี้นั่น
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่บอกว่ามีคอนเสิร์ตอ่ะ
เออ
มันคอนเสิร์ตเดี่ยวหรือคอนเสิร์ตรวม
รวม อยากถามวิกเตอร์เหมือนกันนะ
อือฮึ
สรุปจะเอ่อวิกเตอร์บอกน่ารักกับ
อ่า
เฟี้ยวอาเซีย
อ่าเท่เท่เท่
เท่สรุปจะน่ารักหรือจะเท่
จะมาซ้ายน่ารักมากกว่า
อ๋อ
วิกเตอร์ก็ได้อ่ะวิกเตอร์วงนี้เนี่ยมีสมาชิกไม่เกินกี่คนไม่ไม่เกินห้าคนหรือเปล่า
ตายแล้ว
รู้ปะเนี่ย
น่าจะเกินนะน่าจะเกินนะ
ให้ชี้พร้อมกัน เราคิดว่าใครได้กระดาษเปล่าหนึ่งสองสาม
เอาจริงเหรอ
จริง
เอาวิกเตอร์ชี้ใคร
ผมผมคิดว่าอองลีผมคิดว่าอองลี
เอ้า
ใช่วิกเตอร์ไหม
ไม่ใช่เหรอ
เฉลย
เอาไงครับ
เอ มาแล้ว
องลีเดาว่าใครรู้ไหมเดี๋ยว
ไม่รู้เลยผมขอขอเดาก่อนนะเฟี้ยวอะเท่ออกไปทางน่ารักหน่อย เกินห้าคน
มีโฟอี
อะไรนะ
ก็มีโฟอีป่ะ
อะไรโฟอีฟเหรอ
ไม่รู้เพราะว่าผมก็ได้กระดาษเปล่า
อ้าว
เอ้า
อ้าวจริงไหมเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
สรุปคนที่รู้ก็คือวิกเตอร์
ไม่ใช่
คาร่า
เอาคาร่าเหรอ
เออคาร่า
ขอโทษนะเด็กๆ หักมุมเกยคุณละ
ตายละ
โอ้ย
รู้อยู่คนเดียวไม่รู้ว่าสองคน
รู้อยู่คนเดียวแล้ว
ไม่รู้ว่าสองคนเลย
ไม่ตัวนี้มาเปลี่ยนเกมใหม่ดีกว่าเกมนี้หาว่าใครมีกระดาษ
ไม่เราเมื่อกี้เมื่อกี้สองคนที่ไม่มีชี้ผมเลยที่ผม
เล่นเนี่ย ชีวิตผมที่มี
เนียนจัดอะโอเค อ๋อสรุปเป็นคาร่านะครับมีห้า
คอนเทนต์เวอร์อ๋อ
คาร่า
อ๋อ
โอเค
ครับผม
โอเค พระเอกเอ็ม
ชี้ไง
วีล่าสุดเขาหล่อมากเลยนะพระเอก เอ็ม วี อะ
แหม่
จริง
เอาหน่อยใช่เอาหน่อยใช่เออเออ
เอาหน่อยฝากด้วยครับผม
โอเค
โอเคครับผมทุกคนและตอนนี้พวกเรานะครับ PROXIE เนี่ยมีโปรเจกต์โซโล่กันแล้วใช่ซึ่งตอนนี้นะครับนำไปก่อนเลยครับโชกุนชอบใหม่ในลองบอกพี่กันคนในใจและน้องกร
เย้
Someone Someday ครับและก็ที่อยู่ตรงนี้คือ
ครับผมเอ่อเริ่มก่อนที่ไปคุยครับผม
ขอร้องขอฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมครับ
ขอสักท่อนได้ไหมเพื่อนรัก
ขอขออนุญาตเป็นแรปนะครับเพราะเสียงแหบๆพอดี
เออ อืม
ปากฉันมันชาแต่หัวใจมันง่ายคิดอะไรไว้มันก็พูดไม่ได้อ๋อ
เออ
อืม
ประมาณนี้ก่อนครับ
อยากฟังต่อต้องไปติดตาม เอ็ม วี น้องเขานะครับ
ใช่ครับอ่าคนต่อไปพี่คิมเลย
ครับ
โอเคครับผมผมเองนะครับผมกับเพลงพร้อมจะไปนะครับผม
ครับผม
แค่เธอกระโดดขึ้นข้างหลังแล้ววิ่งไปกับฉันนี่ไม่ใช่ความฝันให้เธอมั่นใจอ่า
อ่า
อันนี้ครับและคนสุดท้ายครับผมน้องอองเร
คนสุดท้ายครับเพิ่งสดสดร้อนๆครับผมมันอาจจะเป็นเพราะดาวดวงใด ยากเย็นฝากด้วยครับผมอาจจะเป็นครับอาจจะเป็นครับผม
โอเค กับเพลงชื่อว่าเอ อครับผมท่านี้ก็ฝากพวกเรา
อ่า
PROXIE ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถติดตามช่องทางของเรานะครับได้ตามโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับผมเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็ขึ้นแล้วครับ
ฝากด้วยครับ
นะครับและท้ายสุดนี้นะครับพวกเราก็ขอฝาก
มาเลยครับ
Mint Magazine นะครับผม Volume ยี่สิบสอง กับคอลัมน์ Mint Hangout ไว้ด้วย
เอ็นซีครับผมฝากด้วยครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย